การบินไทย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตตรวจตั๋วนะคะ
สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน กัปตันและลูกเรือมีความยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยบริการเอื้องหลวงสายการบินไทย เที่ยวบินที่ ที จี สี่หนึ่งสาม Airbus เอ สามสามศูนย์ ขีดสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งบินถึงสิงคโปร์สนามบินชางงี โดยใช้เวลาบินทั้งหมด สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณค่ะ กรุณาศึกษาข้อมูลเพื่อความปลอดภัยของท่านและผู้โดยสารท่านอื่นด้วยนะคะ และกรุณาเก็บสัมภาระของท่านไว้บนที่นั่งเหนือศีรษะหรือใต้เบาะที่นั่งด้านหน้าของท่าน
สวัสดีลูกค้าทุกท่าน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยก่อนเครื่องขึ้นนะคะ
น้องคะ พี่ request ที่นั่งริมหน้าต่างทำไมพี่ได้นั่งตรงกลางคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าที่นั่งเป็นไปตามการจองนะคะ
ก็ได้ค่ะงั้นขอผ้าห่มนะคะแล้วก็ขอหมอน แล้วก็ขอเป็นน้ำเปล่าเย็นๆด้วยนะคะร้อนมากเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดให้
น้องคะ เครื่องบินจะตกไหม ทำไมมันมีเสียงแปลก
ไม่ตกแน่นอนค่ะ เครื่องบินของเรามีระบบปลอดภัยอย่างหนาแน่น
แล้ว แล้ว แล้วกัปตันมีประสบการณ์กี่ปีคะ เคยพลาดมาก่อนไหม
กัปตันของเรา
ขณะนี้เครื่องบินกำลังไต่ระดับไปที่ สามหมื่นห้าพัน ฟุต ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเพลิดเพลินไปกับเที่ยวบินของเราค่ะ
สามหมื่นห้าพันฟุตเลยเหรอ คุณพระทำไมมันสูงจัง
เฮ้ยฟังเพลงนี้สิสนุกนะ โอ๊ยสนุกอ่ะ
ขออภัยค่ะคุณลูกค้า กรุณาปิดเสียงขณะที่เครื่องขึ้นด้วยค่ะ
อะไรอ่ะเพลงก็เปิดเพื่อนเพื่อนก็รู้สึกสบายกันขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ถ้าคุณจะลองฟังที่สนามบินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังเจอสภาพอากาศแปรปรวนเล็กน้อย ขอให้ท่านอยู่ในความสงบ ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมค่ะ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น เราจะรอดกันไหม
เฮ้ย เครื่องบินเหรอเนี่ยนึกว่าเล่นรถไฟเหาะอะ
น้องคะ น้ำหกเลอะเสื้อหมดแล้วค่ะ ขอเปลี่ยนแก้วใหม่ค่ะ
ได้ค่ะ
อะไรเนี่ยอุ๊ย
ค่ะ น้ำแก้วใหม่ค่ะ
ค่ะ
ฉันควรลาออกไปขายไก่ย่างดีไหม
เรากำลังเข้าสู่เส้นทางปกติ ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับเส้นทางบินค่ะ
ถ้าคิดจะเป็นลูกเรือสายการบินเรา ต้องถามตัวเองก่อนว่า พร้อมที่จะเผชิญความบ้าคลั่งแล้วหรือยัง
City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living life, we're living life. City lights, city lights 끝없이 올라가 tonight. Let it shine, oh yeah right, we're going up higher tonight. 전화해줘, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun.